จะพาไปที่โคราชครับคุณผู้ชมครับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่หลักสูตรให้เรียนวิชาพยาบาลเท่านั้นนะครับแต่ว่าใครที่เป็นพยาบาลที่นี่มาเรียนพยาบาลที่นี่ต้องเรียนหลักสูตรป้องกันตัวด้วยมือเปล่าด้วย
ค่ะ อืม
ผมว่าดีมากเลยนะฮะเป็นการฝึกอบรมศิลปะการป้องกันตัวด้วยมือเปล่าครับ เป็นการเสริมหลักสูตรให้กับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะครับซึ่งก็มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญก็คือทหารจากกองพันพัฒนาที่2ค่ายสุรธรรมพิทักษ์มาฝึกสอนวิชาป้องกันตัวที่ถูกต้องนะครับโดยการผสมผสานระหว่างมือเปล่ากับอาวุธต่างๆฝึกใช้อาวุธด้วยนะมีดปืนหรือว่าอาวุธอื่นๆนะครับเริ่มจากท่าง่ายๆไปหาท่ายากตั้งแต่การฝึกใช้มือใช้แขนท่าล็อกตัวเพื่อประโยชน์ต่อการควบคุมฝ่ายตรงข้ามที่ตัวใหญ่กว่าหรือว่ามีอาวุธนะครับนอกจากนี้ก็ฝึกใช้ขาใช้เท้าในการเตะถีบแล้วก็การล็อกในท่านั่งท่านอนเป็นต้นนะครับอย่างน้อยน้องๆพยาบาลเหล่านี้นะครับก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับศิลปะป้องกันตัวเองติดตัวไปไว้ใช้ได้นะครับเพราะว่าการเรียนเนี่ยก็จะเน้นเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานเพื่อความเข้าใจแล้วก็เทคนิคป้องกันตัวแบบง่ายๆแต่ที่สำคัญเนี่ยต้องคอยฝึกอย่างสม่ำเสมอนะฮะไม่ใช่ว่าฝึกครั้งเดียว แล้วจบเลยแล้วปีหน้าไปเจอคนร้ายเอ๊ะปีที่แล้วเราฝึกเราทำยังไงวะ
ลืมไปแล้วค่ะอันนี้ฝึกการป้องกันตัวด้วยมือเปล่าเลย
ใช่ไหม
ไม่ต้องมีอาวุธอะไรเลย
ต้องฝึกทุกวันนะฮะ
อือหือ
ก็เพื่อนนะก็
เหมือนออกกำลังกายนะ
ต่อยมันลุกปักไปใช่ไหมมันก็ชินครับ
<laughs> ค่ะ